ค่ะ ปีนี้มีเด็กจบม หก นะคะ หลวงปู่รู้สึกรับกด แปดสิบห้า คนค่ะ น้องๆเขาฝากฝากคณะทำงานมาเหมือนกันค่ะว่ารุ่นเขาเนี่ยไม่มีชื่อรุ่นเลยให้พี่ๆไปช่วยขอหลวงปู่ให้หน่อยได้ไหม <laughs> ก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองถามให้ค่ะ
อ่า
<laughs> เขาก็อยากมีชื่อรุ่นเหมือนพี่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ โอ้ก็ชื่อรุ่นวิดโค
หยุดโคเหรอคะ
วิดวิด วิดโค
อ๋อวิดโค
เออ
มีสองรุ่นนะครับ
อ่า รุ่นชื่อรุ่นวิดโค อ่าเป็นที่มาเลยอ่าวิดโค
วิดโค
รุ่นนี้โอ้โหหนักการหนักของโควิดเนี่ย ก็เป็นเป็นเครื่องหมายเป็นนิมิตให้รู้ว่าโอ้โหรุ่นเรานี่รุ่นโอ้โห เจอ โควิด ก็เลยชื่อวิดโคเอาไปกิน
วิดโค
วิดโคเนี่ยหอ
หอหีบ
หอหอหีบวอแหวนสลีดอเด็ก
อ่า อ่า
อ๋อวิดโคนะคะ
พ่อครูครับมีคำขยายเพิ่มเติมไหมครับเหมือนน้องจะไม่ค่อยเข้าใจ
แม
ความหมาย้ของบิตโค
ทำไมถึงบื้อขนาดนั้นนะวิดโคไม่น่าจะ ภาษาทันสมัยออก โควิดเนี่ยก็แม้วิด
ได้ได้ยินแล้วส่ายหน้าเลยท่าน
ทำไม
<laughs> ม่อนอัดคลิปหลวงปู่อธิบายไปให้น้องฟังด้วยนะ
อ่า
ครับ เนี่ยน้องก็ฟังอยู่ครับอยู่ข้างๆกันเอง
อ่าคือเราเองเรานี่ปลอดภัยจากโควิด วิดโคนี่แปลว่า อ่าวิดโคไปกินเราปลอดภัยไงวิดไปมันปลอดภัยมันหลุดพ้นมา เราปลอดภัยเพราะว่ามันโควิดมันรุกหนักเหลือเกินโควิดเนี่ยโอ้โหนี่มันยังไม่หยุดนะเนี่ย อ่ายังไม่หยุดเพราะฉะนั้นตั้งชื่อนี้เนี่ยเป็นตัดไม้ข่มนามไว้เลยนะระมัดระวังไว้เลยนะอย่าให้พวกเรานี่พลาดพลั้งติดโควิดกันเลยนะ อ่าถ้ามันติดเข้าไปเนี่ยมันไม่หวิดนะท่านี้ มันเจอเลยนะ เจอโคเลยเท่านั้นเนี่ย ไม่ใช่วิดโคเลยนะ อ่า เจอโคมันขวิดเอาเลยนะตอนนี้ อ่า
แต่ว่าเขาจบกันสองรุ่นนะคะหลวงปู่คะ
อ่า
ตั้งให้ชื่อเดียวกันหรือว่ามีสองชื่อไหมคะเพราะว่ามีรุ่นปีหกสามแล้วก็จบปีหกสองด้วย
อ๋อ ก็ก็ ก็โควิดมันมีสองสองปีนี่อ่ามาสองปีแล้วอ่ะถ้ามีปีหน้าก็วิดโคอีก
ค่ะ
หนึ่งว่าวิดโคหนึ่งวิดโคสองไง
อ๋อได้ค่ะวิดโคหนึ่งกับวิดโคสองนะคะ
เออ วิดโค เราบอกอะไรวิดโคหมายความว่าอะไรก็ วิดไปอ่ะเกือบโควิดเอาไปกินอ่ะ
อืมแบบบุดหวิดใช่ไหมคะ
เออหวุดวิดน่ะ
บุดหวิดอ๋อ
เออ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าคณะกรรมการทำงานสำเร็จแล้วค่ะน้องฝากงานมาค่ะ
<laughs>